เมนูเย็นวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมาแนะนำเมนูปลากดทอดกระเทียมค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ น้ำไหลน้ำหลากเนี่ย คุณพ่อหรือว่าคุณเดเนี่ยนะคะ เขาจะรักการตกปลาค่ะ ก็ได้ปลากดสดๆใหม่ๆนะคะ มาให้คุณแม่ทำให้ลูกๆแล้วก็คุณพ่อทานนะคะ คุณพ่อเป็นคนตก คุณแม่เป็นคนหมักค่ะไอแอบมีปลาแห้งที่คุณพ่อตกมาได้จากเขื่อนด้วยนะคะ เราก็จะมาหมักง่ายๆค่ะ บั้งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาหมักใส่เกลือใส่ผงนัวค่ะ พริกไทยซอสนะคะ ทุกอย่างไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมด้วยนะคะ ตั้งน้ำมันใหม่ๆร้อนๆค่ะ แล้วก็เอาปลาลงเลย แล้วคุณแม่ก็ทำแจ่วพริกสดด้วยนะคะ ตำสดๆเลยค่ะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ เป็นเมนูที่ถูกใจทั้งคุณพ่อและก็คุณลูกนะคะ ปลาขอให้สดค่ะ ทำยังไงก็อร่อย กินจืดๆก็อร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบ ถ้ามีแจ่วค่ะ